คุยอันนี้จะเป่าคนเดียวพี่น้องคนอื่นบักกล้าเป่า ถ้าคนใดจะเอาหูดังเป่าคุยคือตึกหูเลย สุมาจะขอเอากระดาษที่ข้างกระเป๋าให้มันคือกระหมอ เออเออเออปอเอาใจข้างอ่ะเออเออข้างนอกนะข้างนอกนะ แต่เออนี่ก็ได้แน่นั่นเนี่ยกระดาษทำว่าเนี่ยนั่นนั่นนั่นเออนะถ้าใครจะเอาหูดังเป่าหูตึกเนี่ยหูถ้าบัดตึกหูลมออกสองที่หายใจห้ามประจำ
เอาข้าง มันด้วยยันหูปีดูคุย
คุยนี่เป่าคนเดียวคนอื่นห้ามเป่ามันเก่ง ขอบคุณครับ
เอาปาก
อันนี้ความสามารถเนอะ
ปากเป่าคำ
เออแล้วถ้าเป่าแล้วห้ามคนอื่นเป่ามันเก่ง ครับก็อันนี้ก็เป็นคุยล้านนาที่ประดิษฐ์มาแล้วก็แปลงเมื่อปีสองห้านะครับเนาะแล้วก็ตั้งเสียงได้ฮะ ครับวันนี้ก็ยินดีที่เราได้มาร่วมกันอ่าได้สร้างอ่าสุดยอดยาวัตถุของเชียงใหม่เราเกี่ยวกับอนุรักษ์รักษานะครับมาพ่อพญามังรายมหาราชสร้างบ้านแปลงเมืองเฮามาก็ได้หลายร้อยปี สร้างเมืองเชียงใหม่เมื่อวันที่สิบสองวันพัด เดือนเมษายนปีหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้าขึ้นเตาตั้งสี่ใต้ต้นพักเหือดหลวงแก่งสี่ภูมิเวลาตีสี่กับสี่สิบห้านาที จะได้จะขอฝากนะครับลูกหลาน ช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้นะครับขอบคุณครับ